รับบริการได้นะครับภายในวัดนะครับ ส่วนด้านนอกนะครับก็จะเป็นเต็นท์
เรียนเชิญ นายยานวุฒิสุดพิมศรีนายอำเภอแม่จัน ได้กล่าวต้อนรับประธานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวและสมาชิกพสวขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าการจังหวัดเชียงราย ประธานในพิธี ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายยานวุฒิสุดพิมพ์ศรีนายอำเภอแม่จัน รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสต้อนรับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำจังหวัดเชียงราย ที่ได้กำหนดจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ณ หมู่ที่ 5 บ้านดงมะตืน ตำบลแม่ไร่ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย อำเภอแม่จันประกอบด้วย 11 ตำบล 139 หมู่บ้าน บ้านดงมะตืนตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลแม่ไร่ ห่างจากตัวจังหวัดเชียงรายประมาณ 47 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ฟ้าหลวง 25 กิโลเมตร มีจำนวนประชากรโดยประมาณ 1,587 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรกรรมและรับจ้าง การจัดงานในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชุมชน และที่สำคัญได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนบ้านดงมะตืนหมู่ที่ 5 ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในวันนี้ ในโอกาสนี้กระผมในนามของส่วนราชการ ประชาชนชาวอำเภอแม่จันขอต้อนรับท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายประธานในพิธี อาสาสมัครพสว หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ขอบคุณครับ
สู่เวทีประกอบพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอกราบเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทั้งหมดตรง ถวายความเคารพทั้งหมดตรง และบัดนี้ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ ให้เกียรติประจำแท่นและโอกาสเดียวกันนี้ขอเรียนเชิญนายแพทย์วัชรพงษ์คำล่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายได้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวและขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานลำดับไปครับ
กราบเรียนท่านชรินทร์ทองสุขท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย กระผมนายแพทย์วัชรพงษ์คำล่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายในนามของคณะกรรมการจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวในครั้งนี้ จังหวัดเชียงรายได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้เป็นจังหวัดพสวลำดับที่ 2 เมื่อปีพุทธศักราช 2512 ปฏิบัติงานด้านการรักษาพยาบาลป้องกันโรคส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชน ในท้องถิ่นทุรกันดารมาอย่างต่อเนื่อง จากการจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวประจำปีงบประมาณ 2568 ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 จัดขึ้นณหมู่ที่ 5 บ้านดงมะตืนตำบลแม่ไร่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสนองพระปณิธานที่จะให้ประชาชนในท้องที่ห่างไกลและผู้ด้อยโอกาสในการรักษาพยาบาลฟื้นฟูสุขภาพอนามัยและส่งเสริมป้องกันโรคผู้ปฏิบัติงานประกอบด้วยอาสาสมัครทางด้านสายการแพทย์และสาธารณสุขและอาสาสมัครสายสนับสนุน หน่วยงานทั้งระดับตำบลอำเภอและจังหวัดโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐท้องถิ่นและภาคเอกชนในการจัดเตรียมสถานที่และร่วมกิจกรรมให้บริการแก่ประชาชนบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดการให้บริการหน่วยการแพทย์เคลื่อนที่พสวครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2568 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายคุณหมอวัชรพงษ์คำล่า พร้อมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายท่านนายอำเภอแม่จัน ท่านนายกกิ่งกาชาด พร้อมทั้งท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่ไร่ เพื่อนข้าราชการ พี่น้องประชาชน คนไทยและพี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์ทุกท่านครับ วันนี้พวกเราได้ร่วมกันออกหน่วยบริการ หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าที่พวกเรา เคารพรัก อย่างไม่เสื่อมคลาย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 ของปีงบประมาณ 2568 พวกเราทุกคนพร้อมใจกันจัดขึ้นเพื่อถวายพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จย่า สมเด็จพระพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา รวมถึงสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี นี่คือหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะได้ดูแลสุขภาพอนามัย ดูแลสาธารณสุขของพี่น้องคนไทย และพี่น้องชนชาติพันธุ์ที่อยู่ในแผ่นดินไทย อย่างมีความสุขภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ หน้าที่หนึ่งที่พวกเราทุกคนที่เป็นข้าราชการ ที่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผมมักจะต้องอัญเชิญสิ่งที่เป็นมงคลนี้มาถอดให้พวกเราฟัง หลายคนอาจจะแปลความได้แล้ว แต่ผมเอามาแปลความให้ท่านฟังอีกทีหนึ่ง ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ข้าคือผู้รับใช้ ราชคือราชา การคือกิจการงาน เมื่อรวมความแล้วข้าราชการคือผู้รับใช้งานของพระราชา เมื่อพระราชา ทรงมีความประสงค์ที่จะให้คนไทยและคนชนเผ่าชาติพันธุ์ที่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร มีความที่เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว ผมขอร่วมกับทุกท่านเปิดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสว ครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ หมู่ที่ 5 หมู่บ้านดงมะตืน ตำบลแม่ไร่ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ณ บัดนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอกราบขอบคุณครับท่านประธานในพิธีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายนรินทร์ทองสุข และในงานที่ 2กำนันตำบลแม่ไร่นายปริญญาปัญญาดี ลำดับถัดไปเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านบ้านดงมะตือนางสาวสุริยพรนาใจ ลำดับที่ 4 เรียนเชิญนายสุดสาครชัยวงศ์ ประธานสภาเทศบาลตำบลแม่ไร่และประธานอสมตำบลแม่ไร่ และลำดับที่ 5 เรียนเชิญนายณรงค์ชัยใจวงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ไร่ ครับและโอกาสนี้ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญตัวแทนในพื้นที่ทั้ง 5 ท่านได้ให้เกียรตินะครับ
พระปณิธาน พอ.สว.
พอสวคำนี้หนอสุดแสนประเสริฐ พระราชดำริสมเด็จย่าของปวงชาวไทย ปฐมประธานพอสวด้วยรักห่วงใย ต้นทานในการให้คือพระปณิธานขององค์สมเด็จย่า ชาวไทยทูลเทิดสมเด็จพระราชชนนี เมตตาปราณีราษฎรตลอดเวลา หนทางไกลๆพอสวเข้าไปรักษา ช่วยแก้ปัญหาช่วยเหลือประชาโรคาพื้นฐานพอย่อมาจากแพทย์อาสา สวสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลทรงทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนในถิ่นกันดาร เราจักสืบสานพระปณิธานแห่งการให้พอสวหน่วยแพทย์อาสาของสมเด็จย่า หน้าที่ล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่ในสังคมไทย พระราชกรณียกิจเมตตาชีวิตทุกคนป่วยไข้ น้ำพระทัยแห่งการให้เต็มเปี่ยมไทยเพื่อราษฎร พอสวคำนี้หนอสุดแสนประเสริฐ พระราชดำริสมเด็จย่าของปวงชาวไทย ปฐมประธานพอสวด้วยรักห่วงใย ต้นทานในการให้คือพระปณิธานขององค์สมเด็จย่า ชาวไทยทูลเทิดสมเด็จพระราชชนนี เมตตาปราณีราษฎรตลอดเวลา หนทางไกลๆพอสวเข้าไปรักษา ช่วยแก้ปัญหาช่วยเหลือประชาโรคาพื้นฐานพอย่อมาจากแพทย์อาสา ส วสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลทรงทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนในถิ่นกันดาร เราจักสืบสานพระปณิธานแห่งการให้ พอสวหน่วยแพทย์อาสาของสมเด็จย่า หน้าที่ล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่ในสังคมไทย พระราชกรณียกิจเมตตาชีวิตทุกคนป่วยไข้ น้ำพระทัยแห่งการให้เต็มเปี่ยมไทยเพื่อราษฎร
ไหว้สาแม่ฟ้าดอยตุง เทิดไว้สูงมิ่งขวัญชาวป่าพนา อุ่นใด จะเหมือนแม่อุ่นใจเมตตา งานที่แม่นำพาลูกยังต่อเติมเสริมพัฒนา แพทย์อาสาทั่วแคว้นแดนถิ่น สานต่อชีวิน อุทิศให้ชาวประชา โครงการแม่ฟ้า ลูกมีใจศรัทธา ทุ่มแรงกายวิญญาให้ชาวภาราอยู่สุขสบาย ใจแม่เอ่ยใจ แม่ยังห่วง ลูกซึ้งในสวงใจพักรักแม่ไม่คลายเหมือนฟ้าลมบน ฝนมาลมพัดโปรยปรายชุ่มกายชุ่มใจ ด้วยดวงหทั แม่ให้เรามา แม่ฟ้าดุจน้ำเย็นช่ำ สุดเลิศล้ำใจนั้นแม่ดังธารา แม่มีชีวิต ให้ลูกให้หมดโรคาโลกกล่าวขานบูชายกมือวันทาแม่ฟ้าดอยตุง